สวัสดีครับ MOST Station สังคมวิถีวิทย์ มุ่งสร้างเศรษฐกิจทั่วไทย เรามาพบกันแล้วนะครับ กันในงานตลาดนัดวิถีวิทย์ สองห้าหกศูนย์ ซึ่งเหลือเวลาเพียงอีก ห้า วันเท่านั้นเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้มาร่วมงานหรือมาร่วมชมเดินซื้อสินค้าภายในงานตลาดนัดวิถีวิทย์ ก็ขอเชิญมาร่วมเดินชิมช็อปกันได้ เพราะว่าเหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาพบกับผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นทางด้านสรรพคุณและก็นวัตกรรม ให้ทุกท่านได้รู้จักกัน ซึ่งก็คือกระเทียมบ่มดำนะครับ เราจะมาคุยกับผู้ประกอบการกันนะครับว่ากระเทียมบ่มดำนั้นน่ะคืออะไรแล้วมีประโยชน์ยังไง มีสรรพคุณยังไงต่อร่างกายบ้างนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยากทราบอะครับว่ากระเทียมบ่มดำเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีประโยชน์ยังไงกับร่างกายบ้างอะครับ
ค่ะ กระเทียมบ่มดำนะคะ ก็คือการนำเอากระเทียมโทนสีขาวนะคะ มาบ่มโดยผ่านกระบวนการนะคะในการบ่มก็คือใช้ระยะเวลา หกสิบ วันถึง เก้าสิบ วัน ในอุณหภูมิ หกสิบถึงแปดสิบ องศา แล้วก็มีความชื้นความร้อนที่เหมาะสมในการบ่มค่ะ เพื่อให้จากขาวกลายเป็นดำ
อืมแล้วมันต่างยังไงกับกระเทียมปกติครับ
อ๋อ ตัวเนี้ยที่เห็นได้ชัดก็คือตัวเนี้ยมันจะมีคุณประโยชน์อะสรรพคุณของกระเทียมอะปกติเนี่ยจะช่วยในเรื่องของลดความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยจะเห็นได้ชัดก็คือมันจะเพิ่มขึ้นอะสิบสามเท่าอะค่ะจากกระเทียมปกติ
โอ้โฮ
ซึ่งค่ะซึ่งมีผลวิจัยของเกาหลีค่ะวิจัยมาแล้วเกาหลีเป็นต้นตำรับค่ะ
อืม เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยที่เท่าที่ผมเห็นกระเทียมที่ใช้นี่จะเป็นกระเทียมโทน
ส่วนมากเนี่ยจะใช้เป็นกระเทียมโทนค่ะเพราะว่ากระเทียมโทนเนี่ยสรรพคุณทางยาเขาจะแรงกว่ากระเทียมกลีบกลิ่นจะฉุนกว่าแล้วก็จะมีสรรพคุณเยอะกว่าค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วไม่ทราบว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์นี่เข้าไปช่วยเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยครับ
อ๋อก็กระทรวงวิทยาศาสตร์ก็จะช่วยในเรื่องของวิจัยอะค่ะเกี่ยวกับสารในตัวกระเทียมอะค่ะว่ามีตัวไหนบ้างโดดเด่นอย่างเรื่องไหนบ้างแล้วก็บรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ จากที่เห็นนะครับมี product อยู่หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งผสมน้ำกระเทียมบ่มดำนะครับหรือเป็นอันนี้คือ
น้ำผึ้ง ใช่ค่ะ เป็นกระเทียมบ่มดำค่ะ
เป็นกระเทียมบ่มดำเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะกินเป็นหัวเลยค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ถึงกินเป็นหัวเลย
ค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมบ่มดำที่ผสมน้ำผึ้งค่ะ
แล้ว ครับ
กินเป็นหัวเลย
กินเป็นหัวเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วราคานี้อยู่ประมาณเท่าไหร่อะครับ
ราคาถ้าเป็นแบบกล่องนะคะ กล่องเล็กที่เป็นกระเทียมบ่มอบน้ำผึ้งเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ราคากล่องละ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทค่ะ
ร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วกล่องใหญ่อะครับ
แล้วกล่องใหญ่เนี่ยเซตเนี้ยจะบรรจุ สาม กระปุก กระปุกละ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ อยู่ที่
กระปุกละร้อยกรัม
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท
ใช่ค่ะ เป็นเซตใหญ่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีแบบนี้ที่เป็นน้ำผึ้งผสมน้ำกระเทียมดำสูตรเข้มข้นเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ค่ะ
แล้วตัวน้ำผึ้งผสมน้ำกระเทียมบ่มดำเนี่ย มันเวลารับประทาน
อ๋อเวลารับ
เรารับประทานยังไงอะครับ
ตัวเนี้ยเวลารับประทานน่ะค่ะ กินดื่มวันละ หนึ่ง ช้อนชา โดยผสมกับน้ำอุ่นน่ะค่ะ น้ำอุ่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี ค่ะ ประมาณแก้วกาแฟอะค่ะ
ครับ
คนให้ละลายแล้วก็ดื่มตอนเช้าตอนท้องว่าง ตัวเนี้ยจะเห็นผลได้ดีค่ะ
อืม
จะช่วยล้างไขมันในเส้นเลือดอะค่ะ
อืม ครับ จากสรรพคุณต่างๆที่ว่ามานี้นะครับ ไอ้ตัวกระเทียมบ่มดำเนี่ยก็มีสรรพคุณมากมายพรรณนานับเหลือเกิน ซึ่งสำหรับผู้ที่รักสุขภาพ สนใจจะมาช็อปมาเลือกดูกระเทียมบ่มดำ มาศึกษาดูว่ากระเทียมบ่มดำเนี่ยมีประโยชน์ยังไงก็สามารถมาซื้อหากันได้ภายในงานตลาดนัดวิถีวิทย์ประจำปี สองห้าหกศูนย์ นี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมบอยนะครับ มาเป็นพิธีกรภาคสนามแทนน้องแก้วหนึ่งวัน ก็ขอลาไปก่อน แล้วก็ขอขอบคุณคุณพี่มากนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆสำหรับวันนี้ ให้กับทางผมแล้วก็ท่านผู้ฟังได้รับทราบสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กระทรวงวิทย์พัฒนาความคิดด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี ขอบคุณครับ
อ๋อค่ะ